สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่เลยครับ คือตลาดการเงินกับตลาดคริปโตเนี่ยกำลังคุยกันให้วุ่นเลย เรื่องที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed เนี่ย จู่ๆก็ออกมาประกาศทำอะไรบางอย่าง
ที่มันดูคล้ายๆ QE มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ Fed เองกลับบอกเสียงแข็งเลยว่าไม่ใช่นะ วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยกัน เจาะลึกกันเลยว่า ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญกับพวกเราชาวคริปโตยังไงบ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงก่อนเลย Fed ประกาศว่าจะเข้าซื้อสิ่งที่เรียกว่า ตั๋วเงินคลังหรือ T-bills
อือหือ
ในตลาดรองมูลค่าเนี่ยเดือนละประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
สี่หมื่นล้าน
ครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมแล้ว ตัวเลขนี้ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ แล้วจุดที่พีคที่สุดก็คือคำประกาศของ Fed เองนั่นแหละค่ะ ที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่านี่ไม่ใช่ QE นะ หรือ not QE
นั่นน่ะสิครับ
ทำเอาตลาดงงเป็นไก่ตาแตกเลย
เดี๋ยวนะครับ แต่ถ้า Fed ยืนยันสักขนาดนั้นว่าไม่ใช่ QE แล้วทำไมตลาดถึงยังเอาไปเทียบกันอยู่ล่ะครับ หรือว่ามันมีอะไรที่แบบว่า Fed ไม่ได้บอกเรา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องนี้เลย คือ QE ที่เราคุ้นเคยกันดีตอนวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
ครับ
มันคือการที่ Fed พิมพ์เงินเข้าไปซื้อพันธบัตรระยะยาว
อ๋อ ระยะยาว
ใช่ค่ะ เพื่อกดดอกเบี้ยระยะยาวให้มันต่ำลง กระตุ้นให้คนกู้เงินไปลงทุนไปใช้จ่าย พูดง่ายๆก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบเลย
เข้าใจแล้วครับ คือเป้าหมายใหญ่เพื่อภาพรวมเศรษฐกิจ
ถูกต้องค่ะ แต่การกระทำครั้งนี้ Fed บอกว่าเป้าหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้ซื้อพันธบัตรระยะยาว แต่ซื้อตั๋วเงินคลังระยะสั้นที่อายุไม่เกิน หนึ่ง ปี
อ๋อ สั้นลงเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายที่ประกาศคือ เพื่อจัดการเงินสดสำรองในระบบธนาคารให้มันมีเสถียรภาพเท่านั้นเอง ไม่ได้ตั้งใจจะกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมเลย เขาเรียกมันว่า Reserve Management Purchases หรือ อาร์ เอ็ม พี ค่ะ
ประทีปฟังแล้วเหมือนเป็นการซ่อมท่อประปาเฉพาะจุด ไม่ใช่การเปิดเขื่อนปล่อยน้ำทั้งเขื่อน
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นตลาดก็ยังมองว่านี่มันคือ QE Light หรือการอัดฉีดเงินไกลๆอยู่ดี ซึ่งตามหลักแล้วพอมีเงินเข้าระบบเยอะขึ้น สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตน่าจะได้เฮ ไม่ใช่หรอกครับทำไมบรรยากาศมันยังดู นิ่ง ๆ แปลก ๆ อยู่ล่ะ
นั่นแหละค่ะ คือความซับซ้อนของมัน เพราะตอนนี้ตลาดตีความออกเป็นสองขั้วที่ตรงข้ามกันเลย
สองขั้วเลยเหรอครับ
ค่ะ ขั้วแรกคือมุมมองบวก ที่มองแบบที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ ว่าไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไร สุดท้ายมันก็คือการอัดฉีดเงิน สี่หมื่น ล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบทุกเดือน
ครับ
ยังไงสภาพคล่องก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วเงินส่วนหนึ่งก็น่าจะไหลมาเข้าตลาดคริปโตทำให้ราคาบิตคอยน์และเหรียญอื่น ๆ ปรับตัวขึ้นได้
อันนี้เป็นมุมที่ฟังแล้วก็สบายใจดีนะครับ แล้วอีกขั้วล่ะครับเป็นยังไง
อีกขั้วคือมุมมองลบที่น่ากังวลกว่ามากค่ะ
อืม
คือเขามองข้ามวิธีการไปสนใจที่เหตุผลแทน แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมจู่ๆ Fed ต้องรีบเข้ามาทำอะไรแบบนี้
หมายความว่ายังไงครับ
มันอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ระบบธนาคารของสหรัฐกำลังมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องอย่างรุนแรงหรือเปล่า ซึ่งนี่คือสิ่งที่นักลงทุนอย่างไมเคิลเบอร์รี่เคยออกมาเตือนไว้ค่ะ
ไมเคิลเบอรี่ คนเดียวกับในหนัง The Big Short ที่ทำนายวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ได้น่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ คนเดียวกันเลย
โห พอเป็นคนระดับนี้ออกมาพูดตลาดก็ต้องฟังเป็นพิเศษเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะสิ่งที่น่าคิดก็คือสองมุมมองนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องบวกกับลบ แต่มันคือการเดิมพันคนละขั้วเลยว่า Fed คุมเกมอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้ามองบวกก็คือเชื่อว่า Fed เป็นหมอที่กำลังฉีดยาวิตามินบำรุงเศรษฐกิจ แต่ถ้ามองลบ
ครับ
คือเชื่อว่า Fed เป็นเหมือนพยาบาลที่กำลังวิ่งวุ่นเพื่อปิดแผลที่กำลังจะปริ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังจริง เงินที่อัดฉีดเข้ามาก็เหมือนน้ำที่เทลงถังรั่ว สุดท้ายก็ไหลออกหมด แถมยังเป็นสัญญาณอันตรายต่อเสถียรภาพการเงินทั้งหมดด้วย
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย ฟังดูแล้วมุมมองลบมันน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะมันกระทบกับความเชื่อมั่นในระบบการเงินทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตาตอนนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข สี่หมื่น ล้าน แต่อยู่ที่เหตุผลเบื้องหลังการกระทำของ Fed มากกว่า
งั้นบทสรุปของการพูดคุยวันนี้ก็คือ เรากำลังอยู่บนทางแยกที่สำคัญมาก ๆ เลยเสียนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อว่า การเคลื่อนไหวของ Fed ครั้งนี้ เป็นเพียงการบำรุงรักษาระบบการเงินตามปกติ หรือมันเป็นสัญญาณแรกของรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ลึกๆกันแน่
อืม
เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดคริปโตในระยะยาวเลย
ชิดจริง ๆ ครับว่านี่คือการบำรุงรักษาระบบ หรือเป็นสัญญาณเตือนภัยกันแน่สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมาก ๆ เลยนะครับ และขอเชิญชวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตนะครับ สวัสดีครับ